เอางี้ไปต่อกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะพาไปจังหวัดพิจิตรพาไปทําบุญใหญ่กันนิดนึงนะคะร่วมสมทบทุนบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า71ปีที่วัดท้ายน้ำนะคะวัดเก่าหลวงพ่อเงินนั่นเองนะคะซึ่งจะบอกเลยว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะเดิมอุโบสถเก่าเนี่ยนะคะเขาก็มีการชำรุดเสียหายเพราะว่าจากน้ําท่วมมานานทาให้ไม่สามารถทํากิจของสงฆ์ได้แล้วเวลามีงานต่างๆงานบุญญาติโยมก็คือไม่สะดวกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปพาคุณผู้ชมไปชมสกูปเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ วันนี้ทางรายการจะพาคุณู้ชมไปร่วมบุญ,ญา โบสถเก่าแก่กว่า71ปีกันที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงข้อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งในขณะน,นี้ทางวัดได้ดำเนินการบูรณะอุโบสถหลังนี้อยู่ค่ะโดยได้มีพิธีตอกเสาเข็มเอกไปเมื่อวันที่25พฤศจิกายน2566ที่ผ่านมาในการบูรณะอุโบสถเก่าแก่อายุ71ปีในครั้งนี้เนื่องจากโบสถ์หลังนี้ได้มีการชำรุดทรุดโทรมมีน้ำท่วมต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีและหลังคาโบสถ์ได้สร้างมาจากไม้จึงท ให้หลังคารั่วซึมใช้ในการทำกิจของสงไม่สะดวกค่ะกอเจริญพรญา,าติโยมสาธุชนทั้งหลายวัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลไทยน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรได้มีงานตอกเสาเข็มเอก เพื่อการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถเพื่อให้พี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญวันนี้เป็นวันที่เลื่องงามยามดีที่ทางวัดโดยอาตมาร้อมด้วยคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทั่วไปได้มาร่วมกันดําเนินงานในการที่จะออกเสาเข็มเอกเพื่อให้พี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพเสาโบสถ์บ้างเป็นเจ้าภาพ หน้าต่างบ้างเป็นเจ้าภาพบานประตูบ้างอุโบสถหลังนี้สร้างเมื่อปี2,495เพราะบริเวณที่วัดไทยนามนี้เป็นสถานที่น้ำท่วมจึงทำให้อุโบสถหลังนี้ชำรุดไปมากมายเพราะข้างบนนั้นเป็นเครื่องไม้ไม่ใช่ปูนเพราะฉะนั้นก็จึงขอเชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุรณณปฏิสังขรณ์อุโบสถณนะวัดไทยนามนี้ก็ขอเชิญร่วมอนุโมทนาได้ มใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมอนุโมทนาก็มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินที่จะให้ญาติโยมได้ไปเช่าบูชากันเพื่อนําปัจจัยต่างๆเหล่านั้นมาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถนี้ให้แล้วเสร็จสุดไปก็ขอเจริญพรณนะที่วัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ขอเจริญพร สวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการอมรบุญยศิฐ์ทิพย์นะคะซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ํามาเนิ่นนานนะคะวันนี้เป็นวันดีที่ทางวัดท้ายน้ําของเราได้ลงเสาเข็มเอกเพื่อที่จะบูรณะอุโบสถหลังใหม่ดิฉันขอเรียนเชิญพี่น้องให้มาช่วยกันร่วมบูรณะอุโบสถหลังใหม่ของเรานะคะตอนนี้อุโบสถหลังเก่าถ้าเราจะทําจิตของสงฆ์ก็ไม่สะดวกเท่าที่ควรคะ่ะเราถึงอยากบูรณะอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาเวลาฝนตกน้ําก็จะท่วมแล้วก็หลัง คาล่วทําจิตของสงไม่สะดวกค่ะการที่เราจะสร้างโบสถ์หรือว่าบูรณะอุโบสถไม่ใช่ว่าเราจะได้แบบปี2ปีเราทําอย่างนี้ไม่ใช่นะคะอยู่เป็นร้อยร้อปีค่ะบุญใหญ่ครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ ถ้าท่านใดมาแล้วเราจะมีวัตถุมงคลที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสมทบทุนบูรณะอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำซึ่งจะมีรุ่น215ปีชาตการแล้วก็รุ่นร่วมสร้างอุโบสถแล้วก็มีเหรียญจอบรุ่นสร้างอุโบสถเหมือนกันและมีอีกลหลายๆรุ่นซึ่งทางวัดได้จัดทำให้พี่น้องได้มาร,มร่วมเช่าบูชา <azed. S 1> เพื่อที่จะได้ทุนตรงนี้มาร่วมบูรณะอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำทุกๆรุ่นที่เราสร้างขึ้นมาจะมีจำนวนจำกัดถ้าเราจำหน่ายหมดไปแล้วก็คือ ะะก็อยากให้พี่น้องเข้ามาร่วมทําบุญเพื่อจะได้มีทุนในการบุรณะอุโบสถในครั้งนี้นะคะ่ะดิฉันขอเรียนเชิญพี่น้องที่มีจิตศรัทธาให้มาร่วมทาบุญมาร่วมกันสร้างบุรณะอุโบสถหลังใหม่ในครั้งนี้กราบขอบพระคุณมากค่ะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมสั่งสมบุญร่วมสมทบทุนในการบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า71ปีหลังนี้ต้อนรับสิ่งดีๆในเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงกันนะคะที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงข้อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ